คือเสียงของเจ้าของรถเลย อันนี้อันนี้อันนี้บอกราคาได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้
คร่าวๆเลยตอนนี้จบประมาณ
ก็ประมาณล้านสาม
ประมาณล้านสามนี่ผมบอกเลยครับว่าใครจะออกรถเป็นแบบนี้ได้เนี่ยนะครับหนึ่งล้านสามแสน
ผมว่าตรงนี้เป็นล้านอยู่แล้ว
ตั้งใจว่าคันนี้รถไทเกอร์คันนี้เสร็จเราตั้งใจว่าเราจะมาส่งลูกค้าเอง
ตะกั่วป่าครับตะกั่วป่าใช่ไหมครับจังหวัด
พังงา
พังงา
ครับผม
อ่า
ประทับใจมากสวยครับ
ครับ
ได้ได้ความต้องการทุกอย่างเลยครับพี่
อ่า
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะเขาเรียกว่ามุ่งหน้าไปดินแดนใต้นะครับไปฝั่งใต้นะครับก็ ไปส่งรถลูกค้าหนึ่งคันดีกว่าต้องบอกว่าโปรเจกต์คันนี้เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นตั้งแต่เขาเรียกว่าจากรถเดิมๆแล้วก็จนแต่งเสร็จจนทำทุกอย่างเสร็จเนี่ยด้วยที่ว่าเจ้าของรถอ่ะให้โปรเจกต์เรามาว่าอยากได้แบบนี้แล้วก็ทำทุกอย่าง คือ one stop service คือเสร็จในที่เดียวนะฮะเราก็เลย ตั้งใจว่าคันนี้อ่ะรถไทเกอร์คันนี้เสร็จอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะมาส่งลูกค้าเอง แล้วก็อยากจะเห็นหน้าเจ้าของรถด้วยเพราะว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยประมาณสามเดือนกว่าเนี่ยไม่ได้เจอหน้าเจ้าของเลย
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเลยเคยแต่แค่แบบว่า คุยทางโทรศัพท์แล้วก็ทางไลน์ นะครับแต่วันนี้เราก็เลย คุยกันที่บ้านว่าเดี๋ยวรถเสร็จอ่ะเราจะต้องมาส่งกัน นะครับก็เลยเป็นอาจจะนี้จะอาจจะเป็นคลิปส่งรถด้วยกันนะครับมาส่งรถเราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ ออกบ้านตั้งแต่ตีสามแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เจ็ดโมงนะ ทั้ง ทั้งหลับทั้งตื่นกันมาเนี่ยก็ เรามาด้วยเขาเรียกว่า ใจมุ่งมั่นเลยดีกว่า
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยนะนะ
ตกด้วย
ดูดิ ตกด้วย
ตกตลอดทาง
ตกตั้งแต่ออก นะแล้วก็ อยากเห็น ความพึงพอใจกับเจ้าของรถด้วย ว่าเขา ทำแล้วไปส่งแล้วแล้วเขาจะชอบไหม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการจุดประสงค์หลักเลยคือมาเที่ยว นะ
เที่ยวแค่นั้นเอง
อ่าจุดประสงค์หลักเลยคือมาเที่ยวนะฮะวันนี้เรามากันสามคัน คันของเราดูเลยนี่ เราพาสมาชิกมาเต็มบ้านเลย
เต็มบ้าน
เป็นไง
มีสลบสลบแล้วหนึ่ง
สลบแล้วหนึ่งไอ้นั่นคนขับนะ ไอ้นั่นคนขับนะเนี่ยดูดิ ขับยังไม่ถึงร้อยโลเลยแม่งพับหลับไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันครับว่าการบริการของเราเนี่ยเราจริงใจและจริงจังแค่ไหนแน่นะ ดูดีนะ
ดูดี
ดูดีนะเหมือนว่าแบบโหรักลูกค้าแต่จริงๆหนึ่งคือรักด้วยครับสองคือเราต้องการ ผ่อนคลายแล้วก็ได้เที่ยวนะครับก็เป็นประเด็นหลักเลย ดูดิ อยู่ที่อู่ฝนไม่ตกนะ
อยู่นี่ฝนตกช่
ำฝนตกช่ำเลย เรียบร้อย เดี๋ยว เอาใจช่วยครับระหว่างทางหน่อย ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปรอ ชมปลายทางครับว่าเป็นยังไงด้วย
A few minutes later.
เป็นไงครับเมื่อยไหม
อยู่บ้าน
เป็นไงโป
เอาเรื่องเลย
เอาเรื่อง ง่วงมากกว่า น้องพิน น้องพิน เป็นไงลูก
นี่ไม่ฉี่ก่อนไหม
เดี๋ยว พิน เป็นไง สนุกไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลยสนุกได้ไง ใช่ไหม ตื่นยัง ตื่นยัง นั่งคันไหนมา นั่งมากับใคร
ได้มาครับปู่
นั่งมากับปู่เหรอ ปู่ขับแล้วคุณพ่อไปไหนอะ
คุณพ่ออยู่บ้าน
คุณพ่ออยู่บ้านเหรอโอ้ยดีมากเลยเนาะคุณพ่ออยู่บ้าน เป็นไงบ้างนั่งมากับคันไหน นั่งมากับคันไหน มากับใคร
นั่นกระปูหมู
ปู่หมูเหรออ๋อ
เอามานี่ขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ไหนเต้นสิวันนี้เต้นยังไงวันนี้มีเต้นด้วย
วันนี้มีเต้นด้วยใช่ไหม
ยังไงมังกี้อะไร
ไหนเต้นให้ดูหน่อย ดูเอลดีไหม เอลดีได้แม่ดูดิ
ขอหน่อย
อ่ะดูดูคุณพ่อมัน
มึงใครเนี่ย
ดูดูจากจากภาพแล้ว
อาหารใต้วันนี้วันนี้เรามากินอาหารใต้ไข่ดาว
ฮะ อาหารใต้ โอ้โห เอา
นี่หน่อไม้แน่
หวานหน่อไม้สดนะคะหน่อไม้ไก่ เอานะ
มากินทุกอย่างเลยอ่ะ
น่ากินหมดเลยใช่ไหม
กินทุกอย่างเลยไหมคะ
เอาไหมเอาทุกอย่างเลยไหม
เต้ แล้วหลอดมา แล้วหลอดมาแล้วหลอดมา
เป็นไงลูก
อยากไปเล่นเรือ
อยากเล่นเรือ มานี่มึงจะเล่นเรือ อยู่ไหนแล้ว
เลยหลง
ฮะ
เลยหลงบอกแล้วว่าให้เลี้ยวนั้นก็ไม่เลี้ยว
ใกล้ชุมพรแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
มีกี่กิโลไม่รู้
เฮ้ยนี่อันนี้เข้าเขตชุมพรแล้ว
เหรอ
เออ
ลาเต้ร้อน
เข้าเขตชุมพรแล้วแล้วก็
ไม่เอาโฟเอา
เก้าโมง
เอฟ
ดูดิเก้าจะสิบโมงแล้ว
แต่น่าจะถึงประมาณเย็นๆน่ะ
อืมน่าจะเย็น นัดลูกค้าไว้ว่าเที่ยง
เหรอ
เออ
โฟเอาเอส
โอ้เย็นแน่นอน
เปรสโซ่ร้อนเหรอเอสเปรสโซ่ร้อน
เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวร้านผมนะแต่ตอนนี้ปัญหาคือข้าวเขาน่าจะหมดแล้วล่ะถ้าเราไปถึง
ทันไหม
ไม่น่าทัน
แล้วเขาไปร้านข้าวเหรอ
ใช่เจ้าของไปร้านข้าว
ร้านดังไงชุมพร
เฮ้ยไม่อยู่ชุมพรอยู่พังงานี่ยังไม่ถึงครึ่งถึงครึ่งทางแน่วะ
ชุมพรนะครึ่งทาง
ครึ่งทางยัง
A few moments later.
คนเรียบร้อย นะครับ ขึ้นรถถอดรองเท้า ขึ้นรถถอดรองเท้าครับเรียบร้อย เป็นคนสุภาพ
เซเว่นครั้งที่เท่าไหร่
เซเว่นครั้งที่เท่าไหร่คะ
อีกแล้วเหรอไอ้กระดาษเนี่ยโอ้หนึ่ง
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่
สอง
ไม่ใช่ที่หนึ่ง
ครั้งที่สอง
เอามานี่
หนึ่งหรือสองหรือสาม
เอาเอาเอามานี่
สอง
อ่ะเอาคุยก่อนคุยก่อนเดี๋ยวจะได้บอกให้ว่ากี่
หนึ่ง
บอกก่อน
หนึ่ง
ครั้งแล้ว
เซเว่นที่เท่าไหร่
หนึ่ง หนึ่งเมื่อเช้ายังไม่ได้ไปเลย
เซเว่นที่หนึ่งซื้ออะไรมามั่ง
เมื่อ
จำ
หนึ่ง
เช้ายังไม่ได้ไปเลย
กระดาษ
เออ
สอง มากระลอง
จำได้ว่า
ก็ นม แล้วก็เยลลี่
ทุก ทุกปั๊มที่จอดคือต้องมีเซเว่น
หนึ่งเซเว่นเอง
ยังไม่ถึงไหนเลยครับ ไป
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับ
เป็นระหว่างการเดินทางนะครับ เราก็เดินทางมากันทั้งหมด สาม คันนะครับ ก็เป็นรถตู้ทั้งหมด สาม คันเลย มากันทั้งครอบครัวครับ เพราะว่าเราอยากให้แบบว่าลูกค้าเห็นแล้วดีใจนะครับ แล้วก็พาที่บ้านมาเที่ยวด้วย นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่ามาใต้เนี่ย เจอทุกสภาพถนนเลยนะครับ ทั้งโค้ง ทั้งฝน ทั้งแดดนะครับ ก็ถึงบอกว่าสุดยอดครับ
แชทไปแล้ว สลบไปแล้ว
ได้พี่เกมไปได้เลย อันนี้เตรียมของฝากนะครับ อันนี้รถสไลด์ส่งเสร็จแล้ว พี่เกมลูกค้ารถไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วครับผม
โอเค มาถึงได้กี่โมงพี่
มาตีสี่
<laughs> รอรอยันสี่โมง โอเค นะครับ อันนี้เรา มาสไลด์เรียบร้อยครับ ลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินทางต่ออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ก็ถึงแล้วบัวป่าครับ นิดเดียวถึงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอ ลุ้นกันนะครับ เอาใจช่วยหน่อยว่า เขาจะถูกใจไหม
มาตั้งแต่
ตีสาม
ตอนนี้
ถึง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีเมือง
สี่โมงครึ่ง
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
สี่โมงครึ่งนี่เย็นนะ
สี่โมงเย็นเท่ากับเราขับมา สิบ สามชั่วโมงครึ่ง แวะสิบชั่วโมง
แวะเซเว่น
แวะเซเว่น แวะทุกอย่าง นี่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 ถึงแล้วถึงแล้วนี่
ยังยังยัง
รถอยู่นู่น
โอ้ยเห็นแต่ไกลเห็นแต่ไกล
นี่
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 โดดเด่นมากที่พังงา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อ๋อ มาจอดรออยู่ตรงนี้
นี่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  ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยเหรอคันเนี้ยเหรอ
สวัสดีครับ จอดได้ไหมครับ อ่าถึงแล้ว นี่ นี่ครับเราของฝากมาให้ นี่ของฝากจากบางเลน
บางเลนของดัง
นะครับไป
กินก่อนได้ไหม
ได้ไป
กำลังอร่อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายถ่ายได้ปะ
ได้ได้ครับ
ได้ได้ได้ โอ้ เดี๋ยวชวนพ่อลงมา พ่อ ได้ครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วต้องทานข้าวมิชลีน
<laughs> โอ้ได้เลยครับ โอ้รถ ได้ครับได้ครับ ผมเอารูปมาไว้ให้ในรถสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้แล้วใช่ไหมครับ อินเอาได้เลย
อ๋อ ครับ
ครับคือโหมดหนึ่งอะครับ ควันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้พวกเรื่องเรื่องรายละเอียด ต้องบอกกันว่า วันนี้นะครับเราเดินทางมาส่งรถ
ครับ
เพราะว่า วันนั้นจำได้จำได้เลยที่ที่คุยกันคือคุยกันในเพจ
ครับ
แล้วเอ่อคุณพลบอกว่าอยากทำ
ครับ
นะครับอยากทำแล้วนึกยังไงถึงถึงอยากไปทำที่นู่นครับ
อ่าดูทาง YouTube ครับดูดูมาเป็นปี
อ่าอ่า
<laughs> ก็เลย
<laughs>
ก็เลยว่าชอบชอบอ่าฝีมือของเอ็มแม่กลอง
อ๋อ
นะครับแล้วก็เลย ก็เลยติดต่อพี่ไปเพราะดูว่าเอ้ยเพราะพี่ดิวกับเอ็มแม่กลองไงครับก็เลยติดต่อพี่ไปเลยครับเนี่ยครับ
ครับครับ ครับครับ อ่า ก็เลยเท่ากับว่ามิกออกมาคันนี้คันนี้มีรถอยู่แล้วป่ะ
ไม่ผมซื้อมา แค่ได้ซื้อมาสองแสนสามที่เหลือก็ไปทำ
<laughs> เออ
แล้วรวมๆแล้วก็เกือบล้านสามมาเลย
<laughs> นี่อันนี้คือเสียงของเจ้าของรถเลยอันนี้อันนี้อันนี้บอกราคาได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ได้ได้
<laughs> คร่าวๆเลยตอนนี้จบประมาณ
แล้วก็ประมาณล้านสามอะ
ประมาณล้านสามนี่ผมบอกเลยครับว่าใครจะออกรถเป็นแบบนี้ได้เนี่ย นะครับหนึ่งล้านสามแสน
ผมว่าทรงนี้เป็นร้านอยู่แล้ว
เป็นล้านแน่นอนใช่ไหมฮะคือ
ของของของพี่ก็ประมาณ ล้านหนึ่งหมื่น
อ่าประมาณนั้น แล้วตัวรวมตัวรถรวมอะไรอีกหลายๆอย่างแล้วดูวันนี้แล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจพี่สวยมากเลยชอบมากเลย
อืม <laughs> อันนี้ครับคือ ผมบอกแล้วว่าตั้งแต่วันแรกอ่ะคือพี่พี่เขาไม่ได้ไปที่อู่
ครับ
นะครับแล้วก็มีแค่ทางคุยโทรศัพท์เราบอกแล้วว่า แค่คุยโทรศัพท์แล้วมั่นใจให้เราดูแลในเรื่องรถเนี่ยคันเป็นล้านเนี่ย
ครับ
แล้ววันเนี้ยผมก็ระยะเวลากี่เดือนได้ครับ
หกเดือนไหม
หกเดือนใช่ไหม
ถึงไหมจำไม่ไอ้เข้าไปเดือนไปเดือนมีนาสามสิบมีนา
มีนา
ถ้า ถ้ารวมถ้ารวมอาคารด้วย
อ่ะรวมอังคารด้วยรวมอังคารด้วยตีตีสักสี่เดือนนะ
ครับของพี่เอก็ประมาณเดือนกว่าๆนะสองเดือน
สี่ห้าเดือน อยู่กับผมประมาณเดือนหนึ่งอ่าที่เหลือก็คือเป็นขั้นตอนการ
สอง ครับ
ตั้งแต่รับรถมาทำครั้งแรกเนี่ยยังไม่เคยเจอลูกค้าเลย
วางคาน ใช่
เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ไม่เคยเจอ
โอ้
ใช่
เลย
ต้องต้องต้อง
ไว้
อันนี้เจอเป็นวันครั้งแรก
ต้อง ต้องต้องบอกว่าขอขอบพระคุณ
ครับครับผมครับครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยที่แบบให้โอกาสเราดูแลแล้วก็แบบสานผลงานคันนี้ออกมาให้จบ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกันไปอีกเนี่ยเผื่อไปรับใช้บริการอีกครับ ยินดีขอบพระคุณมากชอบ
ยินดีครับยินดี วัน
ชอบเลกูเซอร์ส่งลุงเดี๋ยวต้องบอก
อ๋อ
แล้วก็ขอ
ตอนตอนนี้กำลังมาเลย
ขอถามนิดนึงครับ ความประทับใจที่เห็นรถวันแรกเลย ที่เห็นรถตอนที่มาส่งถึงเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ประทับใจมากสวยครับ
ตาม ตามความคาด
ครับ
ได้ได้ความต้องการทุกอย่างเลยครับ
หมายไหมครับ
อ่า
พี่ครับ สวยประทับใจเลยครับ
ทีแรกตั้งใจจะขับมานะครับแต่ดูสภาพฝนสภาพอะไรแล้ว
ไม่อยากให้มันเลอะ
หนักหนักมากอะที่ตั้งแต่ผมกลับบ้านมาบินจากกรุงเทพมายังไม่หยุดเลยฝน
มามาเรามาหกเจ็ดร้อยโลเนี่ยยังไม่หยุดเลย
นั่นแหละ อ่า ผมผมมาระหว่างทางผมออกจากบ้านตีสามนะ
ครับ
ผมถึงเนี่ยสี่โมงครึ่งที่ดูดิสิบสามชั่วโมง
ฝน ฝนยังไม่หยุดเลย
อ่าฝนยังไม่หยุดเลย
โอเคแล้วพี่เขานี่ทำ
แม่ฝาก
จัดชุดใหญ่
ครับฝาก
ฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านด้วยครับร้านร้านโลกันครับมิชลินครับ
อ่า ทำอ่านอ๋อ
ห้าปีซ้อนนะครับ
ห้าปีซ้อนแล้วครับ
ครับ
รางวัลมิชลินด้วยอ่า
โอ้โห ผม
ก็
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ถ้า เบอร์เบอร์แม่จำไม่ได้แล้ว
เออไหม
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวลงไว้ให้ครับ
ทางเพจนะครับเพจ Facebook เลยก็ได้ครับมีเพจ
เอาเพจ Facebook
Facebook อยู่ครับ
ร้านนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ครับผม
อืม
นี่ครับใครอยู่เขาเรียกว่าตะกัวป่า
ครับตัวป่าครับ
ครับหรือว่าเราแวะใกล้เคียงหรือว่าอยากมาเที่ยวมาร้านนี้เลยครับเขาบอกว่ายกมือให้เลย
อ่า ครับ ต้องบอกว่า
ก็อดีตก็คือพระองค์สูงจะมาทานบ่อยที่นี่นะครับ
อ๋อ
ก็มีรูปอยู่
อ๋ออ๋อคุณโสมมาทานนี่บ่อยโอ้ยเดี๋ยวเราจะจะไปรีวิวเดี๋ยวไปรีวิวเลยแต่วันนี้ครับต้องบอกว่าขอขอบพระคุณจริงๆ
ไปกินดีกว่า
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอขอบพระคุณวันนี้เราก็เลยดูแลเต็มที่ครับอย่างน้อยๆไม่เจอหน้าเราเราก็ต้องมาให้เจอหน้า
แต่ว่าพี่เขาดูแลเราดีกว่า ดูพี่เขาเตรียมกับข้าวไว้ให้ดูแลเราดีมากเลย
เดี๋ยวข้าวไว้ครบเลย
โอเค
นะงั้นผมฝากฝากลูกชายคันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับ
ฝากไปเที่ยวเล่น
ดูแลเลยครับ
ได้
แถวนี้
ว่าเราดูแล
ครับ
ครับ
เต็มที่เลย
นะครับครับ
ได้ครับคุณมากครับครับคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อน
ครับทานข้าวก่อนครับ
โอเคครับได้ครับ
วันนี้เราก็เลยต้องมาฝากท้องครับสำหรับร้านหลงอั้นนะครับ ร้านนี้อยู่พังงานะครับนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์มิชลินสตาร์ห้าปีซ้อนครับโอ้โห เราก็ฝากท้องกันเต็มที่มา กินกันหมดครับทุกคน นะครับ ก็อิ่มหนำสำราญครับโอ้ดูความอร่อยฮะนี่ต้องมีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่โอ้โห โฟกับจิ๊บอึ่งเนี่ยกินกัน โอ้โหสะใจเลย ครับโอ้โหนี่ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพลนะครับที่ไว้วางใจ ให้เรา เดินทางมาส่งยันนี่นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้ด้วย